สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา สอนการเทียบเสียง นะครับ แนะนำการเทียบเสียงของขลุ่ย คีย์ A นะครับ ซึ่ง ที่ทำเป็นอย่างเป็นจริงเป็นจังเนี่ย เรื่องการเทียบเสียงขลุ่ย คีย์ C นะครับ แต่ว่าสำหรับคีย์ A เนี่ย ผมยังไม่เคยแนะนำวิธีการเทียบเสียง สำหรับทุกท่าน ผู้ติดตามที่สนใจการเช็คเสียงขลุ่ยหรือว่าเทียบมาตรฐานขลุ่ยเนื่องด้วย ปัจจุบันเนี่ยมีการ ขายขลุ่ยเป็นจำนวนมาก ต่างก็บอกว่าขลุ่ยของตัวเองได้มาตรฐานนะครับขลุ่ยของตัวเองเสียงตรงนะครับ ดังนั้น เมื่อการโฆษณาประกอบการขายต่างๆ ต่างบอกว่าของตัวเองเสียงตรง ของตัวเองได้มาตรฐานนะครับ กรรมก็จะไปตกที่ผู้บริโภคหรือว่าผู้ซื้อนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมจะมาทำ คลิปสอนการเทียบเสียงของขลุ่ยคีย์ A นะครับ ซึ่งคีย์ C ก็มีแล้ว ทีนี้ก็ มาดู การเทียบเสียงของขลุ่ยคีย์ A เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมที่ผม ใช้ในการเทียบเสียงเนี่ยจะเป็น Pano Pano Tuner เป็น P A N O นะครับ เป็นตัว tuner หน้าตาอย่างเนี้ย อันนี้กล้องมันกลับด้วยนะ ไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับ จะเป็น tuner ลักษณะอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ เนี่ย ลักษณะอย่างนี้เลยครับ ก็ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือ ซึ่ง อาจจะไม่ได้เทียบให้ทุกท่านได้เห็นนะนะ แต่ว่าทุกท่านดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับ ใน Play Store นะครับ ดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า แต่ละตัวโน้ตเนี่ย นะครับ มันตรงกับเสียงสากลอะไรบ้างที่เทียบกับตัวนี้ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะ ท่านผู้ติดตามก็ดี หรือว่าท่านผู้สอดส่องก็ดีนะครับ ผม บอกชื่อโน้ตเพื่อเทียบกับ tuner ตัวนี้ tuner ตัวนี้บอกค่าเป็นแฟลตนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะบอกค่าเป็นแฟลต จะบอกโน้ตเป็นชื่อแฟลตนะครับ ถึงมันจะเรียงขึ้น ควรที่จะบอกว่า sharp ก็ตาม แต่ผมจะบอกชื่อเป็นแฟลตเพราะว่าให้ตรงกับ การบอกค่าในแอป tuner ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวที่ผมบอกนี้นะครับ อ่าต่อไปก็จะมาพูดถึงบันไดเสียงนะครับ จะมาเทียบบันไดเสียงเนี่ยครับ มี มีบันไดเสียง แปด ขั้น สิบสาม ขั้น ซึ่งบันไดเสียงปกติโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ย เป็นบันไดเสียง แปด ขั้นนะครับ เป็นบันไดเสียง diatonic นะครับ major scale นะครับ เป็น ระดับเสียง major นะครับ บันไดเสียง major Diatonic major scale ครับ บันไดเสียง แปด ขั้นนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาพูด อธิบายเรื่องบันไดเสียงหรือว่าสเกลนะครับ ในรูปแบบของ เต็มคลิปเฉพาะเรื่องของบันไดเสียงอย่างเดียวอีกทีนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวเทียบ ในบันไดเสียง diatonic บันไดเสียง แปด ขั้นก่อนนะครับว่าโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยของขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลคีย์ A เนี่ยจะไปตรงกับเสียงอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากโดครับโดแน่นอนครับเทียบ tuner เดี๋ยวผมจะเปิดไปด้วยนะครับว่าค่าความเพี้ยนเนี่ยมันมันเพี้ยน ไปเท่าไหร่นะครับ ก็ค่าความเพี้ยนนะครับ ลบหนึ่งขีดบวกหนึ่งขีดไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าจะให้ดีให้มันลบดีกว่านะตำแหน่งโด เสียงต่ำนะครับเสียงต่ำ ก็จะได้ตัวอักษร A ใน tuner หรือลดลงประมาณหนึ่งขีด นะครับไม่มีปัญหานะครับกำลังดีเลยลดหนึ่ง หนึ่งขีดเนี่ยดีมากนะครับดีมากๆเลยนะครับ โดเป็นเสียง A นะครับ ต่อไปเรนะครับ เรเป็นเสียง B นะครับเป็นเสียง B นะครับ มีครับ มีเป็นเสียง D flat ครับ ต่อไปฟาครับ ฟากับมีเป็นครึ่งเสียงนะครับเป็นเสียง D นะครับฟาเป็นเสียง D นะครับเมื่อเทียบ tuner ต่อไป ซอนครับ ซอนเป็นเสียง E นะครับ ต่ำหนึ่งขีดไม่เป็นไรนะครับต่อไป ลาครับ ลาเป็นเสียง G flat ครับ G B นะครับ ต่อไป T ครับ T เป็นเสียง A flat ครับต่อไปโดสูงครับ โดสูงเป็นเสียง A ครับนี่เป็นบันได diatonic นะครับบันไดเสียงแปดขั้น Major Scale ครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับโดเป็น A เร โดเทียบได้ A นะครับเรเทียบได้ B นะครับมีเทียบได้ D flat นะครับฟาเทียบได้ D นะครับซอนเทียบได้ E นะครับ ลาเทียบได้ G flat ครับ G B นะครับ T เทียบได้ A flat แล้วก็โดสูงนะครับ เทียบได้ A นะครับ นี่เป็นบันไดเสียง แปด ขั้นนะครับ ต่อไปจะเป็นบันไดเสียงโครมาติกนะครับ บันไดเสียง สิบสาม ขั้นนะครับ สิบสอง ตัวโน้ตนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่มี flat sharp แทรกในระหว่าง แปด ตัวนี้นะครับ แปด ขั้นนี้ก็จะมีแทรกเข้ามาอีก ห้า ก็จะรวมเป็น สิบสาม นะครับ ไม่งงนะครับ เมื่อกี้เป็นบันไดเสียง Diatonic Major Scale นะครับ ต่อไปจะเป็นบันไดเสียง สิบสาม ขั้นนะครับ เป็นบันไดเสียงโครมาติกนะครับ ซึ่งจะมีที่เราเรียกว่า flat sharp เนี่ยแทรกเข้าไปนะครับ แต่ผมจะอ่านค่าเป็นแฟลตนะครับ จะอ่านค่าแทน แทนเรียกตัวโน้ตอย่างเช่นโดนะครับโด sharp เนี่ยผมจะเรียกว่าเรแฟลตอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าจะได้ตรงกับการอ่านค่าในใน tuner แอปในมือถือนะครับ เริ่มเลยครับเป็นบันไดเสียง สิบสาม ขั้นนะครับ ก็จะเรียงอย่างนี้เรียงอย่างนี้เนี่ยครับบันไดเสียง สิบสาม ขั้น แต่ผมจะมาบอกทุกท่านว่าแต่ละตัวเนี่ยเวลาเราเทียบใน tuner เทียบได้นะครับ เทียบได้ทุกตัวเลยนะฮะสำหรับขลุ่ยคีย์ A นะ เทียบได้ทุกตัวเลย แล้วคีย์อื่นก็เทียบได้ด้วยนะครับ ตำแหน่งโดนะครับ แน่นอนโดก็คือ A ครับ เป่าโด เสียงเต็มเสียงแต่ไม่ใช่เสียงสูง ลมต้องไม่แผ่วเกินไป ต้องไม่แรงเกินไป ต้องให้อยู่ในระดับของเสียงต่ำนะครับ การการเป่าเทียบ tuner เนี่ยต้องบอกก่อน จะได้ตำแหน่ง A A นะครับ ต่อไปนะครับ เรแฟตนะครับ เรแฟตหรือเราเรียกว่าโด sharp เนี่ย แต่ว่าใน tuner มันจะบอกค่าเป็นแฟลตแต่ถ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียง B flat นะครับ โด เป็นเรอ่าเป็น A นะ แล้วก็ในตำแหน่งของเรแฟตเนี่ย เรแฟตหรือโดโด sharp เนี่ยนะครับ จะบอกค่าเทียบ tuner เป็นตัว B flat นะครับ เปิดครึ่งรูของรูโดอย่างนี้นะ เปิดครึ่งรู แล้วก็บอกค่าเป็น B flat หรือต่ำกว่านะครับ นะครับ B flat นะครับ ต่อไปเรก็เหมือนเดิมเรก็เป็น B ครับ เพราะมันครึ่งเสียง เรียงครึ่งเสียงมาเลย อันนี้เป็น B นะครับ เรนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งของ เร sharp หรือมีแฟลตนะครับ ใน จูเนอร์นะครับ ก็จะอ่านค่าเป็นโน้ต major เต็มนะครับ ซึ่งเป็นเสียง C ครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเสียง C หรืออาจจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับ อาจจะสูงกว่านิดหน่อย ก็ตามตารางนิ้วที่ผมให้ไปนะครับ ตัว มีแฟลตหรือว่าเร sharp เนี่ยจะอ่านค่าใน tuner เป็น C ครับ ต่อไปมีนะครับ มี มีจะ เทียบได้เป็น ตัว D flat ครับ D flat เป็น D flat นะครับ ต่อไป มีกับฟาเป็นครึ่งเสียงนะครับ ไม่มีไม่มีมี sharp ไม่มีฟาแฟลตนะครับ ต่อไปมีฟานะครับ ฟา เทียบเสียงเป็น D ครับ เสียง D นะครับ ตัว D นะครับ ต่อไป ฟา sharp ครับ ฟา sharp เทียบเสียงเป็น เสียง เดี๋ยวดูอีกที E flat นะครับ ฟา sharp เป็น E flat นะครับ ต่อไป ซอนนะครับ ตัวตัวฟา sharp เนี่ย หรือซอนแฟลตนะครับ หรือซอนแฟลตนะ ฟา sharp หรือซอนแฟลตอันไอตัวโดเรมีฟาซอนเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกนะครับ เป็นชื่อที่เราเรียกแทนโน้ต ฟา sharp หรือซอนแฟลตนะครับ แต่เทียบกับ tuner เนี่ยค่าเป็น E flat นะครับ ค่าจะบอกเป็น E flat บอกเป็น E flat นะ ต่อไปซอนนะครับ เสียงรถ ต่อไปซอน บอกค่าใน tuner เป็น E นะครับ เป็น E นะครับ ต่อไป ลาแฟลต นะครับ ลาแฟลตหรือซอน sharp ก็จะจับอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ซอนนะ ซอนแล้วก็ ซอน sharp หรือลาแฟลตนะครับ บอกค่าใน tuner เป็น F นะครับ เราสามารถเทียบได้เลยเป็น F นะ ลา ลาแฟตหรือซอน sharp คือโน้ตตัวเดียวกันนะครับบอกค่าเป็น F นะครับต่อไปลา ลานะครับบอกค่าเป็น G flat นะครับ G flat ต่อไปนะครับลา sharp หรือ T flat นะครับ เดี๋ยวนะครับ ลา G flat แล้วก็ต่อไปเป็น ตัว T flat หรือ ลา sharp บอกค่าเป็น G นะครับตัว G นะครับ ต่อไปก็ T บอกค่าเป็น A flat ครับแล้วก็โด บอกค่าเป็น A นะครับเดี๋ยวผมจะเรียง สิบสาม ขั้นนะครับสิบสองครึ่งเสียงโครมาติกนะครับ แล้วก็เทียบให้ทุกท่าน ได้ทราบกันว่าแต่ละเสียงเป็นเสียงอะไรนะครับโดนะครับเป็น A นะครับ โด sharp หรือเรแฟลตนะครับเป็น B flat นะครับเทียบเป็น B flat นะครับ เรนะครับเทียบเป็น B ครับเทียบใน tuner เป็น B นะครับแล้วก็ เร sharp หรือมีแฟลตจับอย่างนี้นะ เทียบเป็น C ครับ เทียบเป็นเสียง C นะครับต่อไปมีนะครับมี เทียบเป็นเสียง D flat นะครับ ดี บี นะครับเทียบใน tuner นะครับต่อไปฟาครับฟาเทียบเป็นเสียง D นะครับ D ต่อไปฟา sharp หรือซอนแฟลตนะครับ จับอย่างนี้นะครับเทียบเป็นเสียง E นะครับ E flat นะครับ E flat เทียบเป็นเสียง E flat นะครับ แล้วก็ต่อไป ซอนครับซอนเทียบเป็นเสียง E ครับแล้วต่อไปเป็นซอน sharp หรือว่าลาแฟลตนะครับเทียบเป็นเสียง F ครับ F แล้วก็ต่อไปนะครับลา ลาเทียบเป็นเสียง G flat ครับ G flat ต่อไปนะครับ ตัวลา sharp หรือว่า T flat นะครับเทียบเป็นเสียง G ครับเสียง G นะครับใน tuner นะครับต่อไป T นะครับ T นะครับเทียบเป็นเสียง A flat ครับแล้วก็โดสูงนะครับปล่อยรูนิ้วค้ำเทียบเป็นเสียง A นะครับ ตัวนี้เป็น บันไดเสียงของเสียงต่ำนะครับของเสียงต่ำแล้วก็จะมีเสียงสูงอีก สามเสียงนะครับน่าจะเป็นสามเสียงที่ที่จับไม่เหมือนเดิมนะครับก็คือตัวฟาชาร์ปสูงครับหรือว่าซอนแฟลตสูงนะครับฟาชาร์ปสูงให้จับแบบนี้นะครับก็คือจากเดิมเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ยกอันนี้ขึ้นตำแหน่งนี้ก็ต้องได้ในเสียงของ E flat เหมือนกัน นะครับหรือใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวนะครับ นะครับหรือใกล้เคียงนะครับเพราะว่าเสียง flat sharp เนี่ยก็ มันมันอยู่ในกลุ่มก็พอได้นะครับแต่ถ้าตรงได้ก็จะดีที่สุดแต่ก็หายากอยู่ขอให้มันใกล้เคียงนะครับไม่ได้ ไปเป็นหนึ่งคีย์หนึ่งเสียงเต็มก็ถือว่าใช้ได้ครับเรื่องเสียงโครมาติกนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว ลา sharp ซอน sharp สูงหรือว่าลาแฟตนะครับจะจับอย่างนี้นะครับ ปิดหมดแล้วก็ยกนิ้วนี่ขึ้นจะให้เสียงเป็นเสียง F นะครับ นะครับจะให้เสียงเป็นเสียง F นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็น T flat หรือว่าลา sharp สูงนะครับจากเดิมจับอย่างนี้นะครับแต่จับอย่างนี้มันขึ้นสูงไม่ได้ เราก็ต้องจับอย่างนี้นะครับก็ให้เสียงเป็นเสียง G ครับ เนี่ยครับการเทียบ ก็ประมาณนี้ส่วนท่านใดสงสัย นะครับและเสียงสูงตัวโดเนี่ย ก็จะให้เสียงเป็นเสียง A นะครับเรื่องเสียงสูงนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเรียงทั้งต่ำและสูงให้ท่านได้ชมกันนะฮะ นะครับสามารถเทียบได้ค่าความเพี้ยนเนี่ย ในระดับของ บันไดเสียงแปดขั้นนะโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยก็ล่างบนหนึ่งขีดไม่ค่อยมีปัญหาแต่ขอให้มันมาทางต่ำดีกว่า ต่ำหนึ่งขีดเนี่ยจะจะเยี่ยมกว่านะครับเพราะเวลาเราขึ้นเสียงสูงแล้วมันจะพอดี แต่ถ้าพอดีเป๊ะหรือว่าเกินไปหนึ่งขีดเนี่ยถ้าขึ้นสูงนี่โอกาสเพี้ยนสูงเลยครับเพี้ยนสูงนี่ไม่ ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดี อ่าแล้วก็ในเรื่องของโน้ต ครึ่งเสียงนะครับพวกสิบสามขั้นโครมาติกในเรื่องของโน้ตแทรกครึ่งเสียงพวก flat sharp อะไรต่างๆเนี่ย ค่าความเพี้ยนนะครับถ้ามันไม่ไปมาก เป็นครึ่งคีย์ก็ยังพอใช้ได้ครับ หนึ่งขีดหรือหนึ่งขีดกว่าๆก็ยังใช้ได้ไม่ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมลองเป่ามาหลายๆเพลงนะครับ ก็ใช้ได้แต่ถ้ามันไปเป็นครึ่งคีย์เนี่ย ก็ก็ต้องหาทางเปลี่ยนนิ้วนะครับเปลี่ยนตำแหน่งนิ้วแต่ถามว่า มันได้มาตรฐานไหมมาตรฐานทุกวันนี้ยังไม่มีใครมายืนยันเรื่องมาตรฐานการวางระบบนิ้วนะครับแต่ว่าก็ขอให้มันเทียบแล้วเวลาเราจับแล้วมันมีตำแหน่งให้เราจับ แล้วเทียบแล้วมันเป็นนะครับไม่ใช่ว่าเอาตารางนิ้วของผมเนี่ยเอาตารางโน้ตของผมเนี่ยไปเทียบกับขลุ่ยคนอื่นอันนี้มันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีใครมายืนยันเป็นบรรทัดฐานว่าอย่างเงี้ยมันถูกต้องอันนี้มันได้มาตรฐานอันนี้ผมก็เทียบมาเพื่อจะได้สอนเป่ากันจะได้เอาไปฝึกเป่ากันว่าจับอย่างเงี้ยมันได้ เร sharp จับอย่างเงี้ยมันได้ฟา sharp จับอย่างเงี้ยมันได้ ลา sharp สูงจับอย่างนี้มันได้ ซอน sharp สูงประมาณนี้ครับเพื่อจะได้เป็นบรรทัดฐาน ให้ผู้ฝึกเนี่ยได้ฝึกกันแล้วก็ได้เป่ากันง่ายๆกันอย่างนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาแนะนำทุกท่านนะครับ ในวิธีการเทียบ จะเรียกว่าสอนเทียบเสียงขลุ่ยกับ tuner ก็ว่าได้ในเรื่องของมาตรฐานนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยบันได diatonic เนี่ยครับ major scale เนี่ยตัวเนี้ย ขอให้มันได้ตรงหรือว่าใกล้เคียงมากที่สุดก็คือต่ำกว่า tuner หนึ่งขีดเนี่ย ถือว่า เป็นขลุ่ยที่ใช้ได้นะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าตัวนี้ได้ทั้งต่ำและสูงเนี่ย ไอเรื่องของ บันไดโครมาติกเนี่ยก็จะไม่ได้ไปมากนะครับถ้าตัวพื้นฐานอย่างเงี้ยมันตรงนะครับ ทุกอย่างมันเป็นสมดุลมันก็จะนำพาในสมดุลครึ่งเสียง นะครับต้องบอกก่อน การเรียงระบบมือของผมเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ ปิดครึ่งรูยกเว้นตัวโด sharp ต่ำนะครับเพราะว่าโด sharp ต่ำมันไม่มีตัวไหนที่จะทำให้มันเป็นเสียงต่ำได้แล้วยกเว้นการเปิดเพียงครึ่งรูอย่างนี้นะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยผมจะใช้วิธีการอย่างนี้หมดเลยสลับอย่างนี้หมดเลยนะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการ ลดนิ้วทดนิ้วเพื่อทำให้เสียงมันได้อย่างนี้นะครับ ก็สามารถเทียบกันได้ทุกท่านเอาไปเทียบกันได้นะครับส่วน ถ้ามันได้ จะไม่จับอย่างนี้จับอย่างอื่นได้มันก็ได้เหมือนกันหมดครับแล้วก็คุยกี่เรากี่เราไม่ว่าจะเป็นคีย์ C คีย์ B flat คีย์อะไรมันก็จะได้ในตำแหน่งเดียวกันหมดแล้วบอกค่าตามตัวโน้ตเพราะว่าขลุ่ยหนึ่งเราเนี่ยมันมีสิบสองครึ่งเสียงบันไดสิบสามขั้นเหมือนกันทุกเราครับก็มีตัวโน้ตพวกนี้แหละ A flat A นะครับ B flat B C นะครับแล้วก็ D flat D E flat E นะครับ F แล้วก็ G flat G มีแบบนี้ทุกเรานะครับ มีโน้ตแค่นี้แหละครับ สิบสอง ตัวนะครับ ในขลุ่ยทุกเราเลย แต่มันจะไป วางตำแหน่งสลับกันแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมก็จะมาทำการเทียบเสียงของขลุ่ยคีย์อื่นอีกสลับสลับกัน อาจจะเป็น อ่า B flat หรือ A A flat ก็ได้ เดี๋ยวลองดู ถ้ามีโอกาสก็จะทำ B flat อีกนะครับ เพราะว่ามี ผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับ ที่ติดตามผมใน YouTube เนี่ย ได้ขอไว้ว่าขอให้ผมทำคลิปสอนการเทียบเสียงคีย์ A และคีย์ B flat หน่อย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการเทียบเสียงแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็วันนี้ได้ทำเทียบเสียง สำหรับขลุ่ยคีย์ A ไว้ให้แล้วนะครับ หากเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหรือคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ท่านอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้ ถ้าไม่เกินความสามารถไม่เกินวิสัยที่จะไปศึกษาค้นคว้าและนำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังหรือว่าใช้ประกอบความรู้พื้นฐานกันเนี่ย ผมก็จะมาทำให้ครับ ก็ ผมไม่ได้เรียนสายดนตรีมาโดยตรง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถศึกษาค้นคว้าได้นะครับ แล้วก็ทดลองทำการทดลองทำการ ฝึกหัดจนมีความมั่นใจว่ามันใช่แล้ว แล้วก็สามารถทำได้ในหลายๆเราในรูปแบบเดิมก็สามารถนำมาบอกกันได้ครับสำหรับท่านใดที่ ทราบแล้วหรือว่าเก่งแล้วก็ ไม่เป็นไรก็ทำตามแนวทางที่ทุกท่านได้ฝึกได้เรียนมานะครับสำหรับท่านที่สนใจแต่ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีความรู้ก็จะเอาตัวนี้ไปประกอบความรู้ก็ สุดแล้วแต่ที่จะเห็นสมควรครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงก็ขอลาท่านไปก่อนครับ แล้วก็ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมก็จะมาทำ คลิปที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับขลุ่ยอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ